Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรบ้าง
บ้าสิบเจ็ดปีแม่
เออเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มาทำบุญแตกต่างจากเดิมปกติอยู่อยู่กรุงเทพก็ร้องเพลงแล้วก็นำเงินที่รวบรวมได้อะไรเงี้ยครับผมที่แบบไป เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับต่างๆโดยปกติเราจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือว่ามูลนิธิต่างๆแต่ว่าครั้งนี้ต่างออกไปก็คือมาลงแรงด้วยก็คือเนี้ยฮะทาสีบูรณะโรงเรียนนั่นเองก็คือมีทั้งทาสีมีทั้ง
อืม
ห้องน้ำมีปลูกต้นไม้นะฮะแล้วก็มีนำสิ่งมาอำนวยความสะดวกแก่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นตู้มีอาอาหารยาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเยอะแยะมากมายครับ
อืมทำไมเราถึงเลือกที่นี่ที่หมีครับ
คือ ตอนแรกครับความตั้งใจของผมคืออยากจะขึ้นไปบนดอยเลยนะแบบที่ที่เด็กเขาเรียกว่าเด็กที่ไม่มีโอกาสจริงๆที่เด็กที่ค่อนข้างลำบากมากจริงๆแต่ว่าด้วยด้วยส่วนหนึ่งเราก็แชร์กันกับแฟนคลับว่าเออแฟนคลับเขาก็อยากมาแล้วก็ก็เลยคิดว่าหาโรงโรงเรียนที่สามารถแฟนคลับมาได้ไม่ไกลมากแล้วก็โรงเรียนที่ค่อนข้างที่เราจะเข้ามาแล้วก็ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับเขาได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมกิจกรรมวันนี้นะฮะก็มีทาสีตอนนี้ทาเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวต้องทาซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็
เออ อืม อืม
มี ห้องน้ำมีปลูกต้นไม้แล้วก็ มีเดี๋ยวมีห้องสมุดอะไรเงี้ยครับผมไปจัดห้องสมุดจัดชั้นวางจัดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางที่บางคนก็เหมือนเอาตู้มาบริจาคมาอะไรอะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมเรื่องตู้นี่ยากนะคะเห็นงมกันเลย
ใช่บางคนก็เอาทีวีมาบางคนก็เอาทีวีอ๋อเรื่องตู้ครับจริงๆผมทำได้แต่ผมก็แบบเออให้เขาทำทำกันไป
เอา
ก็เป็นพี่ๆน้องๆกันครับมามาแบบเหมือนวันเกิดเราอะไรเงี้ยเขาก็มาอะไรเงี้ย